สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ Teacher สมพร พรหมมานะครับ จากกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษานะครับ เนื่องจากช่วงนี้อยู่ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ทางโรงเรียนจึงจัดการเรียนรู้ในรูปแบบของคลิปวิดีโอนะครับ และสำหรับคลิปแรกที่เราจะได้มาเรียนรู้กันในสัปดาห์นี้นะครับ ก็คือการอบอุ่นร่างกายก่อนการเล่นกีฬานะครับ ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายประโยชน์ และข้อแนะนำต่างๆกันก่อนนะครับ
เก็บทรงไม่ได้ยังไงอะเดินเซเดินหน้าเดินหลังเดินขวาเดินซ้ายไม่ได้อะเดี๋ยวเพื่อนมันทายแล้วเอาไปลงกลมลายเดี๋ยวอายอะจะโดนหาว่าคออ่อนแล้วรอกันตายต้องขายแต่เสียดายงานตั้งสติทำใจต้องนั่ง
ความสำคัญของการอบอุ่นร่างกาย การอบอุ่นร่างกายหรือการวอร์มอัพนะครับ คือการทำให้ร่างกายพร้อมที่จะเล่นกีฬาและการออกกำลังกายที่หนักขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะระบบกล้ามเนื้อ เส้นเอ็น ข้อต่อ และป้องกันการบาดเจ็บในการเล่นกีฬา ต่อไปเป็นประโยชน์ของการอบอุ่นร่างกายนะครับ ข้อที่หนึ่ง ทำให้ระบบการไหลเวียนของโลหิตทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ข้อที่สอง ทำให้ระบบหายใจทำงานดีขึ้นนะครับ ข้อที่สาม ทำให้ระบบกล้ามเนื้อและข้อต่อเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นนะครับ ข้อที่สี่ ทำให้ระบบประสาททำงานได้เต็มที่ การสั่งงานของระบบประสาทรวดเร็วขึ้นนะครับ ข้อที่ห้า ทำให้อัตราการเผาผลาญเพื่อสร้างพลังงานสูงขึ้น ทำให้มีแรงเล่นกีฬาได้ยาวนาน ไม่หมดแรงเร็วนะครับ ข้อที่หก ลดการบาดเจ็บจากการใช้เนื้อเยื่อต่างๆของร่างกายมากเกินไปนะครับ เนื้อเยื่อต่างๆทนต่อการใช้งานที่หนักขึ้น ทำให้ไม่ฉีกขาดหรือบาดเจ็บได้ง่ายนะครับ ข้อแนะนำเกี่ยวกับการอบอุ่นร่างกายนะครับ การอบอุ่นร่างกายเป็นการเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจ เพิ่มอุณหภูมิของร่างกายให้สูงขึ้นนะครับ ดังนั้นจึงควรเริ่มอบอุ่นร่างกายอย่างช้าๆนะครับ เช่น การเดิน การวิ่งเบาๆนะครับ การอบอุ่นที่ได้ผลดี ร่างกายจะต้องมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะครับ มีเหงื่อออกนะครับ การอบอุ่นร่างกายที่ดีจะต้องมีการเคลื่อนไหวของข้อนะครับ โดยเฉพาะข้อที่ใช้ในการออกกำลังกาย เช่น ข้อเท้า ข้อเข่า สะโพก หลัง ไหล่ เป็นต้นนะครับ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับท่าต่างๆในการอบอุ่นร่างกายนะครับ เรามาเริ่มกันในท่าที่หนึ่งเลยนะครับ ท่าที่หนึ่งบริหารคอนะครับ วิธีปฏิบัติเอามือขวาแตะไปที่ศีรษะด้านซ้ายนะครับ แล้วดึงไปทางด้านขวาค้างไว้ประมาณสิบวินาทีนะครับ ให้นักเรียนทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ท่าที่สองนะครับ บริหารลำตัวด้านข้างนะครับ ท่านี้วิธีปฏิบัติก็คือให้เอามือประสานกันด้านหน้าเหยียดแขนขึ้นด้านบนเหนือศีรษะ แล้วก็ค้างไว้ประมาณสิบวินาทีนะครับ ต่อไปเป็นท่าที่สามนะครับ ท่ายืดลำตัวด้านข้างนะครับ วิธีปฏิบัติก็คือให้เอามือประสานกันเหยียดแขนขึ้นด้านบนเหนือศีรษะนะครับแล้วเอนตัวไปด้านซ้ายนะครับค้างไว้สิบวินาทีนะครับให้ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งนะครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับด้านละสิบวินาทีนะครับ ต่อไปเป็นท่าที่สี่นะครับยืดกล้ามเนื้อปลายแขนนะครับ อ่าท่านี้มีวิธีปฏิบัติคือนะครับ ให้ยกมือซ้ายไปข้างหน้านะครับฝ่ามือตั้งฉากเอามือขวาจับฝ่ามือซ้ายนะครับดันเข้าหาลำตัว แล้วค้างไว้สิบวินาทีนะครับ ให้นักเรียนทำสลับทั้งซ้ายทั้งขวาแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะครับ ต่อไปเป็นท่าที่ห้านะครับ ยืดกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหลัง วิธีปฏิบัตินะครับเหยียดแขนซ้ายไปด้านขวา มือขวาจับข้อศอกซ้ายนะครับ ดึงเข้าหาลำตัว หันหน้าไปทางซ้ายนะครับ แล้วค้างไว้สิบวินาทีนะครับ ให้ทำสลับแบบนี้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับนักเรียนต่อไปท่าที่หกนะครับท่ายืดกล้ามเนื้อบริเวณเอวนะครับ ท่านี้วิธีปฏิบัติก็คือ ให้ยืนเท้าอยู่ในช่วงไหล่ของตัวเองนะครับมือเท้าเอว บิดลำตัวไปทางซ้าย ขวาสลับกันยี่สิบครั้งนะครับ ต่อไปเป็นท่าที่เจ็ดนะครับ ยืดกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลังนะครับ ท่านี้วิธีปฏิบัติก็คือยกแขนขวาขึ้นเหนือศีรษะ พับแขนลงจับที่สะบักนะครับ มือซ้ายจับที่ข้อศอกขวานะครับแล้วก็ค้างไว้สิบวินาทีนะครับ ให้นักเรียนทำแบบนี้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะครับ ต่อไปเป็นท่าที่แปดนะครับ ยืดกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหลังนะครับ วิธีปฏิบัติก็คือ มือประสานกันที่ด้านหลังนะครับบริเวณเอว แขนเหยียดตรงนะครับ ยกขึ้นช้าๆไม่ต้องก้มตัวนะครับและก็ให้ค้างไว้สิบวินาทีนะครับนักเรียน ต่อไปเป็นท่าที่เก้านะครับท่าเขย่งปลายเท้านะครับ มีวิธีปฏิบัติดังนี้ก็คือนะครับยืนแยกเท้าเท่าช่วงหัวไหล่ของตัวเองนะครับมือเท้าเอวนะครับ เขย่งขึ้นนับหนึ่งแล้วลงนะครับ ให้ทำแบบนี้ยี่สิบครั้งนะครับ ต่อไปเป็นท่าสุดท้ายนะครับ ท่าที่สิบท่าก้มแตะปลายเท้านะครับ ท่านี้จะบริหารกล้ามเนื้อแทบจะทุกส่วนของร่างกายเลยนะครับ วิธีปฏิบัติก็คือ ยืนแยกเท้าช่วงหัวไหล่ตัวเองนะครับ มือวางบริเวณต้นขาด้านหน้านะครับ ค่อยๆก้มตัวลง เหยียดแขนตรงนะครับ ก้มให้สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วให้ค้างไว้ประมาณสิบวินาทีนะครับ แล้วค่อยๆยกขึ้นนะครับ ครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการอบอุ่นร่างกายไปทั้งหมดสิบท่านะครับ teacher คิดว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ นักเรียนสามารถนำไปปฏิบัติตามได้อย่างถูกต้องนะครับ ก่อนนักเรียนจะออกกำลังกายนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ teacher ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ